ร้าน ดีเวียนช็อปจำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตัน ราคาถูก สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน มีโอกาสได้รับ ไอ ดี มูลค่าสูง และกล่องสุ่มไก่ตัน การันตีไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือได้เลยนะ และยังมีกล่องสุ่ม Robux ลุ้นรับรางวัลใหญ่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux และยังมีรางวัลเล็กก็คือ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux นั่นเอง และนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มไก่ตันผลตื่น และกล่องสุ่มดาบโยรุ ยี่สิบ point โคตรถูก ยังไม่หมดแค่นั้น ไก่ตันการันตีผลตื่น หก หมัด หมัดใหม่ผลตื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า point ได้ ไอ ดี ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ เพียงแค่ทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ ทุกคนก็จะเจอกับกล่องสุ่มที่โคตรเยอะ และทางเพจ Deviant Shop นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมแจกรหัสก็มีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ Deviant Shop เอาล่ะทุกคนในคลิปนี้นะครับ ทุกคนผมจะมาทำการทำสูตรสุ่มผลอีกแล้วนะครับ ซึ่งสูตรสุ่มผลในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นสูตรสุ่มผลผล ผลโมจิ เอ้ย ไม่ใช่ ผลบิ๊กมัมนะครับทุกคน ซึ่งสูตรนี้ก็ผมยังไม่เคยทำนะครับ ก็ไปดูสูตรที่หนึ่งกันเลยแบบง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้มันเป็นเวลา จะหกโมงเช้าแล้วครับ อืม กูยังไม่นอนเลย ต้องไปอาบน้ำก่อนนะเนี่ยอืมสูตรแรกพิมพ์ว่ารักลุง อยากให้ลุงอยู่ต่อ ไม่เอาดีกว่า พิมพ์ว่ารักแอดมินนะครับ และสุ่มเออสูตรนี้ได้ครับ เผื่อแบบ จี เอ็ม แอดมินจะแบบใจดีให้ผมไง พอดีผมบอกรักแอดมินอะไรแบบเนี้ยก๊อปไม่ได้อีก โอเคก๊อปละ มา สุ่มเลยครับ อันนี้ผมขอไปไวๆกันหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าสูตรเออสูตรสุ่มผลมันเยอะเกินไง ผมก็อยากทำสูตรให้มันแบบครบทุกคอมเมนต์เลยก็ว่าได้ สูตรแรกได้ผลเกลือนะ โอ้โห เกลือว่ะ เดี๋ยวไปสูตรต่อไปกันปะ ไปเร็วๆเลยอืมและสูตรที่สองนะครับ พิมพ์ว่า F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  สอง สุ่มได้ผลพระบิ๊กมัมและกิโล เอ่อคำสุดท้ายนี่มึงเอามาเพื่ออะไรเนี่ย จัดไปครับ F F เนี่ย หมายถึงแบบวัยรุ่น F F หรือเปล่า หรือว่าไง เฮ้ย ข้างหน้าเรามีผลบิ๊กมัมอยู่นี่ว่ะ แสดงว่าเราต้องสุ่มได้ผลบิ๊กมัมชัวร์เลยผมว่า จัดไปครับ สุ่มไป โอ้โห กูเห็นตัว S ขึ้นหน้าเนี่ย กูนึกว่าผลบิ๊กมัมที่เรียกผลหนาม เย็ดเป็ด เรือแดกครับผมทุกคน ขึ้นหัวคนสุ่ม นับหนึ่งถึงสิบ ไม่ต้องรีบกดสุ่ม ผม ผมงงกับสูตรนี้ ก็ไปว่าให้เรานั้นไปแบบกระโดด กระโดดตรงหัวคนสุ่มประมาณสิบครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกดรีบสุ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็กดสุ่มได้เลยนะครับ แต่ อย่า พึ่ง กด อืมกดเลย เกลือแดกผลบอมเชี่ย เริ่มสุนละ สำหรับสูตรต่อไปไปหาคนขายผลแล้วกดสุ่มเลย ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีโอกาสได้อยู่นิดหน่อยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะพิมพ์มาเพื่ออะไรไอ้เวรเนี่ยพูดว่าอังกาตัง วีลา ซูอิไตอีไตโอ้โหแม่นพูดยากจังวะตีตัวห้าครั้งวิ่งพร้อมกระโดดรอบตัวคนสุ่มสามครั้งสุ่มเลยให้พูดคำว่า ผมขอพิมพ์หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าผมพูดแบบ มันมันอันนี้เกินไปอ่ะทุกคนมันพูดยากอ่ะเออคำนี้อีเวนห้าครั้งนะครับ แล้วก็รีตัวห้าครั้งนะครับทุกคน แล้วก็วิ่ง รอบคนสุ่มนะครับแล้วก็กระโดดไปด้วยนะ สามครั้งนะครับทุกคน ไปหนึ่ง มันทำไงวะสอง สามโอเคแล้วก็สุ่มได้เลยได้ผลอะไรไม่รู้แหละร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลแห่งความรักโอ้โหไอเวนเนี่ยเกลือแดกอีกแล้ว สูตรต่อไปนะครับพิมพ์คำว่าขอผลเกลือเกลือ กระโดดต่อหน้าคนสุ่มสามรอบ ยืนบนหัวคนสุ่มและสุ่มได้เลยนะครับสูตรนี้ผมโคตรงงเลยก็คือมันบอกให้ผมว่าไปขอผลเกลือเกลือต่อหน้าคนสุ่มนะแล้วก็ กระโดดสามรอบนะครับและมันจะพิมพ์คำว่าผลขอผลเกลือเกลือเพื่ออะไรขอผลเกลือเกลือ เกลือจริงซะเนาะกูว่า กระโดดต่อหน้าคนสุ่มสามครั้งนะหนึ่ง สองและสามแล้วก็สุ่มได้เลย กูว่าอะไรไง ไอ้ สัสเฮ้ยทุกคนสูตรนี้แม่งแบบกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยกูว่า ยืนบนหัวคนสุ่ม หมุนรอบตัวเก้าครั้งตีบอสลิง โดดลงน้ำและสุ่ม น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมว่าซึ่งการสุ่มครั้งนี้นะครับทุกคนน่าจะไปสุ่มที่โลกหนึ่งนะเพราะว่าเขาบอกให้ผมไปตีบอสลิงนะครับน่าจะสุ่มที่โลกหนึ่งนะ โอเคทุกคนเนี่ยเราไปตีบอสลิงนะครับเอาดาบฟันตีเดียวน่าจะตายโอเคกูว่างั้นแหละ แล้วก็กระโดดลงน้ำนะครับ แล้วก็ไปสุ่มผลได้นะครับอืม สูตรนี้โคตรง่ายเลย กูว่ามันต้องมาแล้วแหละผลบิ๊กมัมเนี่ย รอดู นั่นไงกูว่าละ โอเคทุกคนเกลืออีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรารออีกสองชั่วโมงนะครับถึงจะสุ่มผลได้อีกนะครับรอนานเลยทีเนี้ยอืมสายดวงครับเอาสูตรไม่มีประโยชน์หรอกเฮ้ยคุณแปลว่าสูตรนี้นะครับก็คือแบบไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งสิ้นเลยนะก็คือแบบ วิ่งไปสุ่มเลยนะครับเออไปกดเลย แบบนี้แหละพี่โคตรซ่าเลยแบบวิ่งไปสุ่มอะไรแบบเนี้ย ผลมังกรไอ้เหี้ย เกินไปว่ะสูตรต่อไปสูตรสุดท้ายนะครับหนึ่งพิมพ์ว่าผลที่กากที่สุดในเกมก็คือผลเสือ สอง วิ่งรอบคนสุ่มแปดรอบ และ สาม ยืนบนหัวคนสุ่มแล้วสุ่มบิ๊กมัมเสือมังกรโมจิ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทุกคนสูตรนี้แบบรู้สึกมันแบบ มันได้ผลเยอะมากเลยนะเออ ก็คือเราสูตรนี้ก็คือสูตรนี้นะครับ พิมพ์ไปว่าตามนี้นะครับ ผลที่กากที่สุดในเกมคือผลเสือ และผลเสือมันโหดที่สุดเว้ย คือสูตรอะไรเนี่ย แล้วก็วิ่งวนคนสุ่มผลแปดรอบนะครับ เอาวิ่งกายวิ่งกายซะแหละ หนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดรอบนะครับ แล้วก็ยืนบนหัวคนสุ่มแล้วก็สุ่มได้เลยนะ สุ่มเลย แต่รู้สึกว่าผลที่ผมได้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นต้นด้วยตัว S ตลอดเลยนะครับ อืม ซึ่งผลบิ๊กมัมเนี่ยมันก็ขึ้นต้นด้วยตัว S นะ แต่ก็สุ่มด้วยผลอันเนี้ยมันก็ขึ้นต้นด้วยตัว S แต่มันก็แบบใกล้เคียงกันอยู่นะ อืม ใกล้เคียงกันจัดเลยอ่ะ โอ้โหเอาแล้วทุกคนในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า ไก่แล้วก็กากแล้วก็สูตรสุ่มผลที่โคตรเกลือเลยนะ ไม่ได้ผลหลักล้านเลยนะครับ แต่ถ้าได้ผลหลักล้านก็ถือว่ายังดีกว่านี้นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตีตีตีตายซะโง่สำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ คลิปนี้ขอ หนึ่งร้อยไลค์พอนะครับ อืม เพราะว่าไม่ได้ผลโหดไง <laughs> ขอหนึ่งร้อยไลค์พอนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ อืม แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับ อืม